สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox นะครับ ก็จะเข้าไปใน Roblox ก่อนแล้ววันนี้ ผมก็จะมาเล่น Roblox map Murder นะครับใครอยากให้เล่น map อะไรก็มาบอกได้นะผมก็จะเข้า map นี้เลย map Murder ใช่ป่าวะอ่านไปสิ Murder Puppy ที่อะไรก็ไม่รู้กูไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมก็จะเข้าไปในเกมได้นะครับ ได้
ที่อัด
เดี๋ยว ดุม
เดี๋ยวนี้สิคะ
โอ้ตอนนี้นะครับปิงของผม ตะกี้ปลาไปเป็นสองพันเลย อืมเดี๋ยวสักพักต้องผมก็จะโตขึ้นมา ก็จะเลือกแบบนี้ นี่ครับเราก็เลือกแบบกูด กูดบอยกูดกูดกูด ก็ต้องมาดูตรงนี้เพื่อให้เพื่อให้มันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันลกขวางตามากเลย แล้วก็เข้าเกมแล้วนะครับดูซิว่าเราจะได้เป็น เราได้เป็น คาร์บอยอะพูดง่ายๆอ่ะถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษเดี๋ยวคนจะหาว่าเราอ่านผิดเดี๋ยวเขาก็จะมาด่าเรา พูดง่ายๆเหมือนซ้ำเติมเรา ผมก็ได้เปลี่ยนอาชีพเป็นฆาตกรแล้วนะ เนื่องจากเป็นคาร์บอยแล้วมันเป็นยากเหลือเกิน ผมก็เลยมาเป็นฆาตกรเลยก็แล้วกัน ผมเจอคนนะครับผมจะไปหาเขา ตุ๊บ ผมก็จะฆ่าเขานะครับโอ้ยแต่ผมโดนยิงก่อน โอ้ผมตายเดี๋ยวผมก็จะมาเลือกแบบผมจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ แต่ต้องรอให้เขาคัดจบก่อนผมก็จะไปดูคนอื่นรอ
เพื่อนไป
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ไม่อยากที่เด็กเลย เสียงดังหาแม่ง เอาครับที่ถือได้ลงไป
นะครับเออก็แข่งมาแล้วทุกคนไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่เราพูดไปตะกี้
เออเดี๋ยวผม
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ
ไม่เลยครับ นะครับผมเรื่องโอพีแค่แม่งตายเนี่ยที่เลย โอ้
ฟอร์มเมอร์เดอร์ชนะนะ นี่อันนี้คือตัวเรา
ตอนดอก
นี่เราได้ในยี่สิบห้าเพชรเราก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดู เราจะสุ่มกล่องเหมือน จี เอ ของนี้นะ สุ่มด้วยเงิน
โอ้โหจัง
ขอให้ได้ดาบนะทุกคน
เจนเนอรี่เลย
ถ้าไม่ได้ดาบก็ถ้าไม่ได้ดาบอันนี้ก็ขอปืน
โอ้โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง
เพียงสาธุที่เมี่ยงหล่นให้เราได้ด้วยเถิด สาธุอายุโนโตกันตูโอ้ได้อันนี้ ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส
โอ้
เนี่ยทุกคนมันเป็นระดับคือแบบ มันเป็นระดับที่แบบ เราควรได้เพราะห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โห ได้แล้วครับ
แต่พอเราสุ่ม
โอ้ผมเป็น happy วันนี้
ปุ๊บ
ผมเป็น happy นะครับ
เราไม่ได้อ่ะ
ที่ไปที่ไป
เราทำไมมาก เราเป็นไรไม่รู้นะแต่กี้ไม่ได้ดู อ๋อเราเป็นนี่ถ้าเราดูคาร์บอยค่ะ เอ้า น้องฆ่าก่อนค่ะ เราไม่จบเลยทุกคน นะเอ้ยอย่าไปสนใจฮะนั่นมันจะคู่แข่งเรามันพูดแทรกเราอยู่ตลอดเวลา
ไม่ทำที่ของเราจะบอก
ผู้ติดตามไม่ถึงหนึ่งคนเลย
อุ้ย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 
พูดได้พูดได้
อุ้ยสั่งตัวอุ้ยสั่งงานนี่ เออ
ทุกคนอย่าทุกคนมาดูอย่าลืมกดไลค์ให้เราแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะเราเพิ่งทำช่อง ถ้าเกิดเรามีคนเยอะๆเดี๋ยวเราอาจจะทำดีกว่านี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดเรามีถ้าเกิดเรามีเยอะๆเดี๋ยวเราจะอัปเกรดการ ทำคลิปในแต่ละวันละหมอนนะอย่าลืมทำยอดให้ อย่าลืมทำยอดให้เราเยอะๆนะทุกคน ทุกคนเราได้เป็นแฮกเกอร์แหละถ้าเราไม่ได้เป็นแฮกเกอร์เราก็ขอเป็น murder ก็แล้วกัน คือตอนนี้อยากเป็น murder กับแฮกเกอร์เลยขออันนี้ก็ได้ อันนี้เป็น obby ไว้รอเวลาส่วนนี้เป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้เข้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นให้เราด้วยนะคะ
อืมเราก็เหมือนเรามีคนรู้แล้ว
นี่นะคะเราได้เป็น เราได้เป็นแฮปปี้นะคะทุกคน เราเราต้องเอาหมวกไปใส่ให้ครบตามจำนวนคนที่มันขึ้น อันนี้เป็นจำนวน
โอ้โหโอ้ข้าก่อน
นี่อันนี้เพื่อนเรานะ
โอ้ข้าก่อน
เราใส่หมวกให้หนึ่งลายเหลืออีกห้าลาย
มีบนโอ๊ย มันโอ้มันวันนี้ของคุณ
ไปเจอกับฆาตกรแป๊บ เราต้องใส่ให้ครบห้าโอ้ ตายอ่ะ งั้นเราก็จะขอเลือกหมวกไปก่อนแล้วก็ ไปเล่นอันนี้ อืม ไม่เข้าไม่ได้เหรอ
เราเรา
คลิปอาจจะยาวไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ
เราจะว่าอ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นี่นะ
ไม่อะไรอ่ะ
มีใครอยู่นะ
คืออะไรวะทุกคน
มีใครอยู่ไหม มีไหมเกี่ยวไหม
นี่ อะไรอ่ะ
อ่า
คือห้องใหม่เหรอทุกคน เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ อยากได้เนี้ยอยากได้เนี้ย
นี่ค่ะ เนี่ย เฮ้ยเกมเนี้ยเกมมันละอ้วนวับได้ดิเก่งไอ้กูวับได้ไหม
ดี
มันตักกันได้แล้วเออโอ้โอ้
เราก็จะกลับโดยเข้าผ่านประตูนั้นเหมือนเดิม
เยอะไปเลยคะ
ทุกคนเวลาไปยัง เนี่ยค่ะถ้าเราจะกลับเราก็ต้องผ่านประตูนี้
อืม ไอ้กลุ่มกลุ่ม
ก็กลับไปเอาปี
โอ้ยปวดคอจังเลยพี่น้อง
เอาไม่ใช่เหรอ เรากลับยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงเฮ้ยลืมอ่าน
ทำไมนี่เธอ ทำกูมีปืน
ต้องเดินเข้าไปอาจจะแหลกหน่อย
เราป้าเราเล่นเรา คนที่คอยกู
ถ้าเกิดไม่อยากให้มันแหลกทุกคนต้องช่วยกันกด
มันไปของกูวะ
subscribe กดกระดิ่งไปทั้งหมดแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ว่าแล้ว
แม่นะเขาเข้าเกมกันแล้ว
พี่เสียง
มาให้
เสือว่า
เอาหดเล่นอ่ะทุกคนออกมาชั้นเดียวเอง ต้องมาดูครบร่วมกันนะทุกคน โอ้ย
อืม
แปลกมากไม่ไม่ไหว อันนี้เป็นฝั่งของฆาตกรนะคะ
ไม่รู้เลยเอาอยู่แล้ว
อันนี้ของแฮปปี้ อันนี้เป็นของฆาตกรเหมือนกัน
โอ้เอากลับมาแม่เรื่องงานเสีย
อันนี้ของ แฮกเกอร์ อันนี้ของคาร์บอยนะ
ไม่
ทำไมกูไม่ทำอะไรเลย เอาแฮกเกอร์ตายเลยแค่คาร์บอยกับฆาตกรนะฆาตกรนี่คาร์บอย คาร์บอยมีภารกิจที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องฆ่า ฆาตกรก็จะเสร็จสิ้นเกมนะคะ
ไอ้จริงจริงจริง
ไอ้รูปไอ้ที่มันขึ้นตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปหน้าอ่านอยู่เพื่อแบบบอกพิกัดกันว่าแต่ละคนจะอยู่ตรงไหนนะทุกคน
จริง โอ้ปิงขอร้องโอ้ โอ้ปิง
ตอนนี้คือเราไม่มีปิงเลยคนคิดไหม ขึ้นมาปุ๊บก็รู้ไงคือเสียใจไง
ปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง
ต้องตกต้องตกข้อของเราที่เขาพูดเสียงดังมากเลยนะทุกคน
ว้าวว้าวว้าว
อย่ามานะทุกคนทุกคนอย่าไปสนใจสิ่งที่เราพูดกัน
ว้าว ว้าว
ข้าวตายคนที่
ย้ายฉันอยู่ เราจะบอกให้เลย แล้วก็ส่งฟังรู้ด้วย
ไม่มีอะไรแต่ว่าผมมาเล่นอยู่
ทำ
ก็จะมา ดูก่อนนะ โอ้มันว่างหมดแล้วอยู่แล้วไปดีกว่า ได้เป็นเฮอร์ปี้นะ เราก็กระโดดนะฮะ
ตายแล้วเหรอ
โอ้ยแหลกมาก
อย่างนี้นะวะ ผมอยากรู้
ตายแล้วทุกคนเราตาย แฮปปี้ตายมีพวกฆาตกรที่ฆ่าเราเมื่อกี้ นี่มัน innocent ก็คือคนธรรมดาที่สามารถเป็นอะไรก็ได้ อันนี้เป็นฆาตกรอีกคนนะฮะ นี่ก็ innocent แต่ innocent สองแล้วก็ฆาตกรสองนะคะดูได้จากมุมฝั่งนี้เลย เฮ้ยมีคนไปเป็นแฮปปี้แล้ว ดูได้จากมุมฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้เลย แล้วก็ดูแฮปปี้ป้า ค่ะแล้วก็จะ ปิดคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไปทั้งหมดให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ